กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวปืนใหม่ประจำซีซั่นนี้ผมกับปืน ซา SMG Tec ไนน์ เอาละเราก็มาดูดีกว่าผมว่าในเรื่องของการใช้งานการปรับแต่งของตัวปืนนี้ต้องบิวยังไงเพื่อให้เราสามารถดึงพลังของตัวปืนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดเราก็มาดูกันเลย โดยตัวปืนนะผมก็จะปลดล็อกให้ใน Battle Pass ซีซั่นที่สามครับผมก็จะเป็นเลเวล ยี่สิบเอ็ด หาใครถึงแล้วก็จะปลดล็อกตัวปืนไปได้เลยแบบฟรีๆในระดับ common ตัวปืนนะผมจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนเลยที่มีค่าความคล่องตัวสูงมากๆเป็นระดับ top ของเกมเลยผมคล่องตัว หนึ่งร้อยแปด และสามารถแต่งเพิ่มได้มากกว่านี้ด้วยในเรื่องของ damage เนี่ยถ้าเทียบกับ SMG ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยผมก็จะได้ว่าเป็นหนึ่งปืนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าใช้งานมากโดยเฉพาะค่าความแม่นยำที่มันค่อนข้างที่จะเหนือกว่า SMG กระบอกอื่นๆ ตัวปืนนะผมก็จะมีลูกเล่นพิเศษอยู่ตรงปากกระบอก ก็จะมีปากกระบอกแบบพิเศษสองตัวตัวแรกเนี่ยก็คือปากกระบอก Full Auto เพิ่มการลั่นอีกสามสิบทำให้ตัวปืนเนี่ยกลายเป็นสาย Full Auto แบบยิงรัวๆเร็วขึ้น แบบที่สองครับผมเป็นรูปแบบของการยิงสาย burst ใส่ปุ๊บตัวปืนนะผมจะยิงเป็นกระสุน burst ทีละสามนัดนะความเร็วลั่นก็จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากๆแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนก็จะเป็นสไตล์การเล่นที่เป็นสองสายหลักๆสำหรับการบิวตัวปืนนะ ในส่วน gameplay ของตัวปืนอ่า skin common ของตัวปืนเนี่ยถือว่า scope เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดหนึ่งครับผมก็คือมันจะคล้ายๆพวก คิว เก้า นะ ค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ถ้าเกิดว่ายิงในระยะไกลมากๆเนี่ยก็อาจจะแอบมองลำบากนิดนึงอ่าแต่ว่าก็อย่างว่าแหละปืนนี้มันก็เน้นยิงระยะใกล้ระยะกลางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นส่วนนี้ถ้าจะแก้ก็รอ skin Legend นะผม ในเรื่องของ damage ของตัวปืนนะผมยิงระยะใกล้ damage แรงมากเลยนะสามสิบสี่ครับผมแล้วก็การยิงเนี่ยคือแทบจะเกือบๆทุกส่วนของร่างกายเลยอ่าก็คือยิงตรงไหนก็เจ็บเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นก็เป็น damage ที่การันตีแล้วว่าโดนตรงไหนก็ตายภายในสามนัดแน่นอนถ้าเกิดว่ายิงในระยะประชิดนะก็ถือว่าแรงมากดีกว่าค่าเฉลี่ยมาตรฐาน SMG ทั่วไปที่จะเฉลี่ยอยู่ที่สี่นัดแต่อันนี้แค่สามนัดเท่านั้นนะ ในเรื่องของวิถีกระสุนตัวปืนข้างต้นนะผมตัวปืนเนี่ยจะได้ว่าวิถีกระสุนดีเลยล่ะเพราะว่าแรงดีดส่วนใหญ่ของตัวปืนเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีแต่แรงดีดที่เป็นเส้นตรงเป็นหลักเฉซ้ายเฉขวาก็มีบ้างครับผมแต่ว่าค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นปืนนี้เมื่อใส่ยิงเร็วแล้วลั่นเร็วแล้วก็ยังถือว่าค่อนข้างคุมง่ายกว่า SMG ที่ลั่นเร็วๆพอๆกันหลายๆกระบอกของตัวเกมเลยนะก็ด้วยค่าความแม่นยำที่มันสูงนี่แหละก็เลยเล่นง่าย ในส่วนของแนวทางการบิวตัวปืนก็จะมีแนะนำอยู่สองบิวอ่าบิวแรกเลยผมกับบิว Basic Standard ก็จะใส่เป็นปากกระบอกของผมเป็นตัว Full Auto เพิ่มความเร็วลั่นอีกสามสิบ ก็ตัวปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะลั่นปกติช้าหน่อยนะพอลั่นสามสิบเข้ามาปุ๊บเนี่ยทำให้ตัวปืนเนี่ยสามารถที่จะยิงแบบปุ้ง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 เร็วขึ้นมากๆครับผมแต่ก็แลกมากับระยะลดลงมานิดนึงกับแรงดีดแนวตั้งกับตัวคูณ damage แต่ส่งผลมากไหมก็เอาจริง gameplay มันก็ยังคงเฉลี่ยสามสิบนัดตายเหมือนเดิมแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ว่าเรายิงเร็วขึ้นเนี่ยอันนี้คือ ที ดี เค สำคัญมากกว่า ลำกล้องปืนนะผมแนะนำเป็น แปดจุดหนึ่ง ครับผมจาก Force ยิงส่วนต่างๆ เพื่อชดเชยในเรื่องของการโดนลด damage ลงไปกับความไวกระสุนอีก แปดสิบ ยิ่งทำให้ฆ่าศัตรูเร็วขึ้นไปอีก พันท้ายผมเป็นตัว Rider Stock เพิ่มความเร็วขึ้นที่ขณะเร่ง Animation Delay เมื่อวิ่งยิงเพราะเราเป็นสายพริ้วอยู่แล้วนะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับปืนนี้ผมวิ่งยิงนี่คือแบบว่าโคตรพลิ้วอ่า magazine นะผมน่าใช้อยู่ตัวเดียวก็คือ แม็กสิบ อ่าตัวอื่นไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ผมจากที่ดูมานะ grip หลังครับผมแนะนำเป็นแอนิเมชันเวลาเล็งยิง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราต้องการความคล่องตัวนิดนึงในการต่อสู้ระยะประชิด ก็จะเป็นบิวประมาณนี้ผมหลายคนกังวลว่าแรงดีดแนวนอนบวกเยอะสำคัญไหมก็รู้สึกว่าจากที่ได้ลองเล่นมาผมแรงดีดแนวนอนบวกสามสิบเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยส่งผลต่อการเล่นเท่าไหร่นะ ในส่วนของ gameplay build ของสายนี้ผมจัดได้ว่าโอ้โหพลังของตัวปืนเนื่องด้วยว่ามันแรงมาก ถ้ายิงระยะใกล้ก็คือสามนัดตาย ง่ายว่าระยะใกล้นี่คือแทบจะชนะเกือบทุกกระบอกเลยผมที่เป็น เอส เอ็ม จี ด้วยกันนะผม แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มขยับขึ้นมา เป็นระยะกลาง อ่าเนื่องด้วยตัวปืนเนี่ยพอยิงระยะกลางนะ damage มันต้องเพิ่มเป็นสี่นัดครับผม damage มันจะตกลงมาหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเทียบกับปืนอื่นที่อ่ายิงสี่นัดด้วยกัน ปืนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะใส่ของเร็วลั่นเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตามแต่ก็ในเรื่องของ ที ที เค เนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะน้อยกว่าปืนกระบอกอื่นๆอย่างเช่นตัว Switchblade เอ็กซ์ เก้า อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ยังคงทำหน้าที่ได้ดีกว่า แต่ว่าข้อดีของตรงนี้ก็คือ ถึงแม้มันจะยิงช้ากว่าหน่อยนะอ่า Tec nine เนี่ยมันก็แม่นยำมากกว่าพวก Switchblade ครับผมก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันไป ผมว่าจะเจอในการยิงระยะไหน ถ้าเกิดระยะใกล้เนี่ยแน่นอนว่าตัว Tec nine ก็จะได้เปรียบกว่า แต่เกิดเป็นระยะกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ยพวกกระบอกอื่นที่เป็น เอส เอ็ม จี Meta เนี่ยมันก็จะได้เปรียบกว่านะก็แลกกันไปคนละอย่างนะแต่โดยรวมเนี่ยพี่ลิงก็รู้สึกว่าชอบตัว Tec nine มากกว่าปืน meta เก่านะก็ด้วยหลักก็คือแรงดีดมันมีแต่แนวตั้งอ่ะ <laughs> มันเล่นง่ายครับผม บางทีไปเล่น Switchblade เนี่ยแรงดีดซ้ายขวามันเจอนะมันจะค่อนข้าง control ยากกว่ามือใหม่แนะนำเลย Tec nine ตอนนี้เล่นง่ายแล้วก็ยิงง่าย damage นี่คือจัดจ้านมากเลยนะสำหรับสาย basic มาตรฐาน ถัดมากับอีกสายหนึ่งครับผมเป็นสาย burst กันบ้างอ่า burst ปากกระบอกปืนก็เป็นสายตัว burst นะผมเปลี่ยนรูปแบบการยิงเป็นยิงทีละสามนัด เพิ่มลดระยะลั่นนะผมเป็น ห้าสิบสาม แล้วก็แรงดีดแนวนอน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะลดระยะ damage ถึง สี่สิบ เลยนะอ่าก็แลกกันไปครับผม แล้วกล้องปืนยังคงแนะนำเป็นตัว แปดจุดหนึ่ง เหมือนเดิมนะ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ตัวพันท้ายก็ยังคงแนะนำตัวเดิมครับผมอ่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ magazine ก็เป็นตัวเดิมอ่าเป็นอีกทีนึงเลยก็คือตัว grip ครับผม เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัว grip กันกระตุก เพราะปกติสาย burst จะมีปัญหาคือเวลายิงสวนกันเนี่ยถ้าโดนกระตุกมาเนี่ยเราจะยิงยากมาก เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องใส่กันกระตุกสักนิดหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้เลยผมสำหรับบิวในเซตกันกระตุกนะสำหรับสาย burst ในส่วนของ gameplay การเล่นสาย burst อันนี้ต้องบอกว่าจากตอนแรกที่เก่งระยะใกล้อยู่แล้ว พอใส่ burst เข้ามาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวยิ่งเก่งกว่าเดิมเลย <laughs> เพราะเนื่องด้วยอย่างที่บอกว่าปืนนี้ยิงตรงไหนก็เจ็บ damage เท่ากันหมด ระยะประชิดแบบว่าแนบหน้าแนบหน้าเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปุ๊บเดียวหายผมร่วงเร็วมาก เหมาะมากเลยสำหรับด่านที่เป็นด่านแบบสั้นๆ เจอกันแบบในระยะประชิดเนี่ยบอกเลยว่าสาย burst นี่คือเก็บเรียบอ่าแต่สาย burst ก็มีข้อเสียเหมือนก็คือเนื่องด้วยถ้าเกิดว่าเป็นยิงระยะกลางขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่าตัวปืนจะลั่นเร็วขึ้นนะแต่จังหวะในการยิงเนี่ยมันต้องใช้สี่นัดแล้ว burst ทีนึงเนี่ยมันใช้ทีละสามนัดถ้าเกิดว่ามันต้องยิงแบบสองจังหวะอ่ามันจะมีช่วงเวลา delay ของความต่างในการยิงตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นวัดแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเรายิงแม่นก็โอเคไปถ้าเกิดว่ายิงไม่แม่นก็อาจจะโดนสวนตายเองได้แบบง่ายๆเหมือนกันนะก็เป็นสิ่งที่ต้องแลกกันครับผมขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในการเล่นแต่ละด่านว่าด่านนั้นเนี่ยมันจะเหมาะเล่นหรือเปล่า ถ้าเจอด่านระยะไกลมากๆเนี่ยสาย burst อาจจะไม่ดูแล้วไม่ค่อยเหมาะในการเล่นเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าจะพูดโดยรวมผมกับปืนสาย burst ทั้งหมดในเกมนะตอนนี้เนี่ย Tec nine เป็นปืน burst ที่เล่นดีที่สุดแล้วผมนะ patch ล่าสุดในตอนนี้เลยนะด้วยหลักการก็คือมัน movement เร็วแล้วก็มันเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายนั่นแหละใครอยากลองเล่นฝึกปืน burst ก็ฝึกจากตัวนี้ก่อนก็ได้ผมแนะนำเลยสำหรับคนเล่นมือใหม่ เพราะว่าปืน burst กระบอกอื่นนะผมหน่วง cooldown ในการยิงชุดเซตต่อไปเนี่ยที่เป็นเซต burst ถัดไปเนี่ยมันจะช้าผมแต่อันเนี้ยคือมันแบบรวดเร็วทันใจอ่าเหมาะสำหรับคนที่เป็นสายลั่นแบบบูบู สรุปสำหรับ gameplay การใช้งานของปืน Tec nine โดยรวมแล้วถ้าเกิดเทียบใน meta นะ patch ล่าสุดในตอนนี้ที่มีปืนหลายๆกระบอก buff ขึ้นมาผม เอส เอ็ม จี ด้วยกันอ่าก็ถือว่าน่าใช้งานเลยผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายผมเข้ากับ meta ในช่วงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยที่ เอส เอ็ม จี ส่วนใหญ่เนี่ย ก็ต้องการปืนที่แบบอาจจะไม่ต้องเน้นในเรื่องของความแรงเวอร์วังมาก แต่ขอให้มันเล่นง่ายแล้วก็ยิงง่ายไว้ก่อน ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ตอบโจทย์มากผมแต่ถ้าเกิดเทียบกับ meta หลักใน patch ที่แล้วเนี่ย ก็ยังค่อนข้างรู้สึกว่าปืนมัน ที ที เค มันช้าไปนิดนึงนะ คือจุดเด่นของมันเนี่ยก็คือระยะใกล้ครับผมให้ระยะใกล้เนี่ยโอเคยอมรับว่าเก่งมาก แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มแบบกึ่งๆระยะกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันอาจจะเริ่มแพ้กับ เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นๆแล้วผมว่าความสามารถที่เด่นนั้นเนี่ยมันโดนลดทอนไปเยอะเพราะของแต่งของตัวปืนเนี่ยมันแทบจะ ไม่มีของแต่งที่มันเพิ่มระยะเลยผม ซึ่งแตกต่างจาก เอส เอ็ม จี อื่นที่มันจะมีของแต่งแบบเพิ่มระยะสัก สิบ บ้าง ยี่สิบ บ้างเนี่ย แต่ไอของแต่งเกมเนี้ยของ Tec nine เนี่ย มันไม่มีเลยนะ มันมีอันเดียวนะที่เพิ่มครับผมเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันลดเยอะมาก ซึ่งมันไม่คุ้มที่จะใส่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันไม่มีของแต่งเพิ่มระยะปุ๊บเนี่ยในการต่อสู้ระยะกลางมันก็เลยแพ้ เอส เอ็ม จี กระบอกอื่นนั่นเองเนาะและเพื่อนๆคนไหนที่ได้ลองเล่นแล้วคิดเห็นยังไงบ้างครับผมก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ว่าปืน Tec nine เนี่ยมันจะเป็น meta ใหม่หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ แล้วสวัสดีต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปี๊ปี๊
Enemy down! Enemy contact!
Enemy in sight. Enemy in sight. Changing mag. Cover me.